นมัสการหลวงพ่อครับตอนนี้ก็มาต้อง อ่ามาสอบถามประวัติโนนสูงครับหลวงพ่อบุญส่งสายกำปัง
สายกำปัง
สายกำปังเป็นคนโนนสูง
นักการโรงเรียนโนนสูงศรีธานี
เอ่อแต่ก่อนแต่นี้เอ่อท่านเกิด สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า วันที่ตุลาวันที่สี่นะ
ตุลาสี่ตุลา
สี่ตุลาหกสองสี่แปดเก้าก็ช่วงเปลี่ยน ช่วงหลังเปลี่ยนรัชกาลที่แปดเป็นรัชกาลที่เก้าท่านก็ เราจะมาคุยดูเรื่อง เงิน ตราของ แต่ก่อนมันเป็นแบบไหนท่านที่เคยสัมผัสมา ลองเล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยสัมผัสตัวเงินเป็นกระดาษเป็นแผ่นเป็นเหรียญอะไรยังไงครับลองเล่าให้ฟังหน่อยครับตั้งแต่เกิดมา
อ๋ออาตมาก็ตั้งแต่เป็นเด็ก
ครับ
ตอนแรกก็ได้เห็นแต่ใบละบาท ที่แม่โยมแม่ ได้ ให้ไปซื้อของ
ใบละบาท
ใบละบาท
ตอนนั้นความหมายของใบละบาท
ใบละสิบบาทใบละห้าบาท
มีแล้วนี่
มี
ตอนนั้นรัชกาล
รัชกาลที่แปดก็มี
ทางการที่แปดเลย
จ้า
เก้าขึ้นยังครับ
<coughs> เก้าก็ก็กำลังขึ้นแบบ
กำลังเปลี่ยนใช่ไหม
แบบที่ รัชกาลที่สิบกับที่เก้าเนี่ยมันจะถ่ายที่แบบเนี้ยตอนนี้มันก็ยังมีอยู่
จะถ่ายช่วงกำลังพัดพัดเปลี่ยนเนาะรัชสมัยตอนนั้นก็รัชกาลที่
อ่า
แปดก็บอกเอ่อเอ่อสวรรคตสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้ารัชกาลที่เก้าคืนของราชก็จะเป็นสตังค์รูปรอแปดกับรอเก้ากำลังเปลี่ยนผ่านกันเนาะ
เปลี่ยนฐานกัน
ถามนิดนึง เงินแบ่งก่อนหนึ่งบาทเนี่ยห้าบาทสิบบาทซื้ออะไรได้ดึงลองเล่าให้ฟังหน่อยนะตอนนั้น
อ๋อ สมัยตอนที่เป็นเด็กแท้ๆนั่นนะ แม่ก็จะหายไปซื้อสมมติว่ามีหนึ่งบาทนี่นะ
ครับ
อ่าจะหายไปซื้อกับเขาว หนึ่งบาทเนี่ยซื้อหมูบาทหนึ่ง ตอนนั้นข้าวสารแค่กิโลละ หกสลึงกิโลละบาทเขาที่หนึ่งนะ
เขาที่หนึ่งคือเขาเขาเม็ดสังๆเนาะ
เป็นทั้งสังทุกวันนี่แหละที่ว่าเขามาดีทั้งสังเนี่ย
บาทหนึ่งได้อะไรนะ
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล หนึ่งกิโล
จ้า
อ๋อก็เขาเขาเนี้ยเขาเจ้าอะไรประมาณที่ก็เป็นเม็ดข้าวสารนี่เนาะ
จ้าเป็นเม็ดข้าวสารนั่นนะแต่ว่าปลายเขาทำขนมจีนเนี่ยเจ็ดสิบห้ากระตัง
อ๋อ เจ็ดสิบห้าสตังค์โลละเจ็ดสิบห้าสตังค์อ๋อก็
จ้า จ้า
แต่เดี๋ยวนี้มันก็ทำโลละยี่สิบห้าเนาะ สามสิบห้า
<laughs> สามสิบ
สามสิบไปเข้าก็ประมาณยี่สิบก็ยี่สิบกว่าประมาณยี่สิบ
ปลายเขาสิบกว่าบาทสิบแปดบาท
ไอ้ห้าบาทนี่ซื้ออะไรได้เรื่องครับพอจำได้ไหม
ห้าบาทเนี่ย
ครับ
ไอ้การที่ซื้อเนี่ยมันก็มันเราก็เลือกเอาแบบว่าไงล่ะ ยังซื้อกางเกง อ่า
ซื้อกางเกง
ห้าบาทเนี่ยกางเกงใส่รูดกางเกงอะไรเนี่ย
กางเกงเส้นรูดอ๋อ
จ้าได้สองตัว
ห้าห้าห้าบาทสองตัวตัวสองบาทห้าสิบตังค์
สองบาทห้าสิบนี่ราคานั่น
ก็
รองเท้าก็ไม่มีใส่เด้โยมสมัยก่อน รองเท้าพวกนงพวกน้ำไม่มีหรอก มีแต่รองเท้าเกือกยางหนังหลุด
อืม เกือกยางหนังรถ
จ้า
ไอ้ที่ รองเท้าไอ้สีดำๆมันเนี่ย
จ้า
ที่เอายางรถยนต์มา
เอายางรถยนต์มาปาด
มาตัด อ๋อ
อืม
แล้ว เราเคยใส่ทันไหมช่วงจะถามยังไง เรามาใส่ช่วงหลังนี่ใช่ไหมรองเท้าตาดาวเทียมใช่ไหมมาใส่ที่หลังนี่
โอ้ยดาวเทียมนี่มาทีหลังอาตมาเป็นเณรอาตมาใช้หนังยางนี่แหละ
หนังยางยังไงนะ
ก็รองเท้ารถยนต์นี่แหละยางรถยนต์
อ๋อยางรถยนต์ดำๆนี่เนาะ
จ้าเขาทำตัดถวายเป็นแบบบางก็มี
อ๋อ อ๋อ
แบบหนาก็มีแล้วแต่ใครจะน่ะมีหุ้มข้อพร้อม
ครับ มีหุ้มข้อด้วย
จ้าหุ้มข้อยางนะ
ดำๆนี่นะเอาไม่มันไม่เจ็บนี่
นั่นแหละ บ่ไม่ ก็เอายางในมันน่ะโยม เอายางในมายืดใส่ไม่หรอ
<laughs> อ๋อ
อันหมูนี่ก็ยางใน
ครับ
เออทั้งพื้นมันนี่เป็นยางนอก
อ๋อ
อืมพอตัดทำแบบนั้น
เออโอ้
เออ
อยากเห็นเนาะ
เกียร์อีกด้วยสมัยก่อนผู้หญิงก็ใช้เกียร์
<laughs> อะไร ผู้หญิงใช้เกียร์อันนี้ไปโรงเรียนนี่ไปก็เลยนี่หรือไปโรงเรียนไม่ใส่ตะรองเท้า
จ้า ไปไปโรงเรียนก็ใส่หนังยางแบบจากใครมีใส่มันไม่มีการแต่งตัวว่าจะเป็นรูปลักษณะที่ว่ามี แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นใช่ไหมล่ะโยม
ครับ
เออมันจะมีลูกผู้ดีแหละที่เขามีเงินเขาจะได้ใส่รองเท้าไอ้ผ้าใบ
อันนี้ ลูก อ๋อมีก็มีอยู่ใช่ไหมก็มีอ่า
มี นี่อยู่ สมัยก่อนน่ะรถรางก็ยังได้ไปขึ้นเนี่ยโยม
ขึ้นกันไหนครับ
ราชประสงค์สี่แยกราชประสงค์กรุงเทพ
กรุงเทพเนี่ย โอ้ไปมีบุญได้ไปเนี่ย
สามล้อยังถีบอยู่เลยท่านั้น
<laughs> อันนี้ <laughs> โอ้ย
อืมรถรถรางน่ะได้ขึ้นตลอด
น่าสนใจเนาะ อ่า โอเคครับ
ไปถนนดินดงดินแดงมันนี่
อืม นึกถึงประวัติก็นึกถึงย้อนความหลังเนาะ
อ่า
เดาเป็นดอกเป็นดองได้แต่หมดหมดวัน <laughs> อ่าตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องเงินเนาะเอ่อเงินนี่
เดือนนึงยังไม่จบเลย นี่ที่ผ่านมานี่
จะถามไงเงินดัดสิบบาทล่ะซื้ออะไรได้บ้างครับ
สิบบาทสมัยก่อน เอ่อ สมัยก่อนเนี่ย ทองมันแค่บาทหนึ่งแค่สี่ร้อยเนาะ
ทองบาทหนึ่งสี่ร้อย
บาทหนึ่งสี่ร้อย
สองพันพันสองพันห้าร้อยเนาะอ่ะตีสองพัน
สองพันห้าร้อยเนี่ยยังบาทละสี่ร้อย
อ่ะ ครับ
สองพันห้าร้อยสิบสองเนี่ยยัง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองเนี่ย
สองพันห้าร้อยสิบสอง
จ้า
อ๋อก็
ทอง
มันก็ไม่คืนบูบวาบบูบวาบเหมือนนี่เนาะ
เมื่อคืนนี้รุ่นนี่
เออเมื่อคืนนี้บูบบูบเลยเนาะ
แล้วเงินเดือนครูเท่าไรตอนนั้นนะเงินเดือนผอ
ไม่รู้
ไม่มีผอนะตอนก่อนที่อาตมาอยู่ศรีธานี
อ๋อ ครับ เอา
เป็นครูใหญ่
เป็นครูใหญ่
จ้า
ตอนนั้น
ตำแหน่งครูใหญ่นะ
ตอนนั้นเออเดี๋ยวพอหลังจากบัวเออซึกเนี่ยซึกช่วงไหนครับ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามถามเรื่องตังกันครับพ่อเอ่อตังเหรียญนี่ ตังแบ่งซิปนี่ก็สิบบาทในซื้อประเภทอะไรกางเกง
อะไรก็ได้ที่มันนั่นพอเรามันก็แบบที่ว่ายังไงล่ะ
เสื้อผ้า อ๋อ เขาเขามีข้าวขายไหมข้าวต้ม
ถ้าข้าวสารนี่ก็ข้าวสารนี่ก็สิบบาทนี่ก็ได้ถ้าได้ละแปดกิโลเก้ากิโลอะไรอย่างนี้แหละแต่มันค่าของเงิน
สิบ อ๋อ ขนมนมเนยเนี่ยกับข้าวสำเร็จ
ขนมนมเนยโดยมากจะมันจะมีแต่
สตังค์
นางเล็ดผักบัว
ประมาณจักบาท
ก็
ห้าบาท
บ่อยถึงนะครับ
เอ้ยหมายถึง สิบสตังค์
ก็แบบที่ว่าถ้าพวงใหญ่นะก็พวงละบาท
อ่า
ตอนมารุ่นหลังนี่นะ
ครับ
ตอนที่ก่อนที่รุ่นอาตมาเป็นนักเรียนนี่
ครับก็เอา
มันมันก็พวงละสลึง
ข้าวลอย
ก็ลอยพวง
อ่า
เออ
เออคาถาดีนะ
มันเป็นอย่างนั้นที่นี่พอรุ่นมานี่มันจะเป็น
และ กับ
สลึงหนึ่งก็ห้าสิบห้าสิบก็
อืม
เออแบบยาทันใจนี่เอ้าพูดถึงเรื่อง ยาทันใจนี่ทำไมทำไมถึงอยู่ได้ทางทุกวันนี่
ครับ ครับ
ไอ้เป็นโรคที่เขาเรียกโรคฮานี่นะโยม
ครับ
เขาเอายาทันใจนี่ดินใส่กระชอนเอาน้ำปลาใส่
ครับ
กิน
อืม
โรคฮาก็ จางหาย
อืม
นี่ตอนที่ก่อนมันไม่มียาอะไรมีแต่สมุนไพรมีแต่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันก็รักษาก็เอาแต่พื้นบ้าน เอาใบหมุงใบไม้ใครเรียนแพทย์แผนไทยหรือว่าเรียน
อืม อืม
ยาโบราณก็เอาหามา
ครับ
ใบตะแกยอดตะแกนี่ก็แก้ได้
ครับ
โรคบิดโรคอะไรมันนี่
เอ่อ ถามตังเหรียญตอนนั้นเอ่อเกิดมาช่วงตั้งสองพันห้าร้อยเห็นเหรียญอะไรเรื่องเหรียญกลมๆเป็นเหรียญเหรียญเหรียญราคาเท่าไหร่
เหรียญกลม ก็มี ในราคาทุกวันนี่แหละสิบตังค์ยี่สิบตังค์ห้าตังค์ สลึงหนึ่ง
สลึงมี
สลึงหนึ่งนี่มันมียี่สิบห้ากระตังเขาเขียนไว้นะหนึ่งสลึง
อ่าก็ก็คือเขียนนะ
ยี่สิบห้าสตางค์เขาเขียนไว้
ละละห้าสิบมียังห้าสิบสตางค์
มีห้าสิบตังค์
บาทมียัง
มี
ช่วงเอ่อ
แต่เหรียญบาทยังไม่มีตรงนั้น
เหรียญบาทยังมีเนาะยังไม่มีทีนี้ไอ้ตังที่เป็นรูๆมีไหมสตังค์แดงมีไหมเขาเขาใช่อยู่ไหม
จ้า ตังแดง มี ตอนนั้นกำลังกำลังจะเปลี่ยนฐานนั่นแหละ
เอ่อสองเกิดมาอยู่เขาโรงเรียนได้ใช้สตังค์รูไหมช่วงเขา
ใช่ใช่ตังไอ้
วัดบัว
ตังไอ้เหรียญเงินเหรียญตังแดงนี่
อืม
ตังทิพตังนี่ อืม
ครับ
ห้าตังนี่มันมีอยู่ห้าตังก็ เท่าเท่ากันก็ไอ้เหรียญทิพตังยี่สิบตัง
ครับ อืม
ยี่สิบห้าตังนี่เท่าเท่ากันแต่ว่ามันห้าตัง
ครับ
มันเท่ากันแหละมันใส่ ไอ้เขาเรียกเข็มพวงอะ
เข็ม
เข็มพวง
เอาเอาสายลอย
มันมันเป็นเข็มแล้วก็ใส่ใส่ใส่ไปรูไปรูลูกก็ใส่ตัวนี่เวลานั้นก็ดึงออกมาก็มา
จ่าย
จ่ายให้แม่ค้า
แล้วก็มัดคืน แต่พอช่วงหลังเหรียญห้าสตางค์สิบสตางค์ไม่มีรูแล้วเนาะ ใช่ไหม
ต่อมานี่มันไม่มีแล้วพอรัชกาลที่เก้าขึ้นมานี่
ครับไม่มีรู
จะเมื่อรู้แหละ
ครับ
ตอนที่รัชกาลที่แปดนี่ยังมีรู้อยู่
ครับอืม ประมาณสองพันห้าร้อยเนาะก่อนหนาสองพันห้าร้อยประมาณโอเคครับอันนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องกระตัง
อืม อืม
ก็พวกหลังจากนั้นก็สองพันหลังจากสองพันห้าร้อยสิบ
แต่ว่าอาตมาเนี่ยมันรู้เรื่องกระตังนี่มาตั้งแต่แบบที่ว่า ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนน่ะนะ
อ่าครับ
เพราะว่าเป็นคนที่ว่า
เรา
พ่อแม่มันแบบว่าทำมาหากินไม่ได้มันมีนามีไร่ทำเนี่ยเขา
ครับ
ต้องดิ้นรนต้องไปรับจ้างเขา
อืม
ไปขายโป่งขายอะไรทำงานวัด
อืม
เออนั่นแหละลูกสลึงเรื่องอะไรเรื่องอย่างงี้นะโยม
ครับ ก็เป็น ความ ประสบเราประสบการณ์จริง
ประสบการณ์ในชีวิตของเรา
อืมไม่
อืม
โดย โดยโดยไม่ต้อง
จ้ะแม่
คิดอะไรมากมายเรามา <laughs> เป็นดอกเป็นดอง
พอพอมาจากโรงเรียนเนี่ยนะโยม
ครับ
มาจากโรงเรียนตอนค่ำทำไม
เออทำอะไรถึงครับ
วิ่งไปเก็บผักตำลึงผักปังผักอะไรทำทุ่งนา
ครับ
แล้วก็กระบุกไปถอนมามามัด มัดเสร็จแล้วตื่นเช้ามา อ่าแม่แกไปขาย
ครับ
ขายตลาดเก่าสมัยก่อนมีตลาดเก่าได้
ตลาดเก่าตรงที่แยกเอ่อ
กำเภอ
ตรงตรงไอ้นี่ไหมตรงสะพานนี่ไหม
มา
ตรงสะพานบ้านยาย
เลยนั่นเป็นนั่นมายกไม้ดอกไอ้ที่มานี่ ตลาดเก่าที่แรกเขาอาศัยอำเภออยู่
อ๋ออยู่ก็อำเภอเนี่ย
อยู่กับที่ดินนั่นแหละมุม
มุมตรงที่ดินเนี่ย
จ้า
เป็นตลาดสดไหม
ไม่ใช่เป็นแผงมาโต๊ะนั่งตั้งอย่างนี้แหละแล้วก็ตั้งขาย
อ๋อ
แผงลอยน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาขายตลาดเช้า อ่า
แสดงว่าเป็นที่ของอำเภอนั่นแหละแต่ทางอำเภอก็ให้ใช้เป็นตลาด
ที่ของอำเภอ จ้า
ขายของว่ากันเนาะอ๋อ
จ้า นั่นน่ะ
ตอนเช้าตอนเย็น
จ้า ตอนเช้าตอนเช้าก็บางทีก็เขาก็ไปตลาดหลวงเขาเรียกตลาดหลวง
อืมตลาดหลวงคือตลาดตรงไหน
เทศบาลหนึ่ง
ตลาดปัจจุบันเนี่ย
จ้าเขาเรียกตลาดหลวง
ไอ้ตรงเทศบาลตลาดสดเป็นตลาดเขาเรียกตลาดหลวง
จ้าเออ
อ่า
นั่นน่ะ
เกิดมาตลาดหลวงก็มีอยู่แล้วเนาะ
มีอยู่แล้ว
อ่าแต่ว่าไอ้ตลาดตรงที่ดินก็เป็นตลาดขาย
ขายแบบที่ว่าใครอยากไปขายก็ขายเขาให้
ของของชาวบ้าน
คนที่มีรายได้หน่อยแล้วไปขายของตอนเช้าตอนอะไรตอน
อืม
มันจะได้มีเงินนั่น
ครับ
ช่วยเหลือครอบครัวอะไรๆของเขาเขาจะมีนั่น
ครับ ครับวันนี้ก็ได้ความรู้
อืม
เพิ่มเติมเอ่ออันนี้พูดเรื่องเงินพูดโอ้ผมว่าจะได้มาคุยเป็นสักสิบวันแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> อันนี้มาคุย
เออดีละโยม
ได้ข้อมูลครับเดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาตีแผ่แล้วจะวันหลังจะพาไปเยี่ยมชมตามที่
อืม
หลวงตา บุญส่ง ผมก็จะพาไปดูสถานที่ต่างๆแต่ก่อนเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับวันนี้ก็
จ้า
ขอบเอ่อคุณหลวงพ่อเดี๋ยววันหลังพรุ่งนี้มาลืนจะมาอีกครับหาเอาจนแบบเต็มอิ่มเลยอยากให้ <laughs> ได้ข้อมูล
จ้า จ้าจะได้รู้ จะได้รู้ว่าเงินเดือนผอสมัยก่อนเท่าไหร่
<laughs> นมัสการหลวงพ่อสวัสดีครับ
แต่